ผมขอแจ้งให้ที่ประชุมทราบอย่างเป็นทางการนะครับ ผมจะลาออกจากบริษัทเฟย์
คุณชายแน่ใจแล้วเหรอคะ ว่าจะทิ้งบริษัทนี้ไป เพื่อผู้หญิงคนนั้น
เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นครับ ผมทำแบบนี้เพราะว่าผมเห็นว่าคณะกรรมการ เห็นว่าผมบริหารงานได้ไม่ดีเท่าคุณ ผมก็หลีกทางให้
ฉันว่านายใจเย็นก่อนดีกว่า บางทีนายไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น
เพื่อความสะดวกของการบริหารงาน วิธีนี้น่าจะดีที่สุดสำหรับทุกคน
คุณชายทำเพื่อกุมาริกาขนาดนี้ มันคุ้มกันแล้วเหรอคะ
คุณวิรงรองครับ ผมเป็นมืออาชีพพอนะครับ ผมแยกแยะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานออกจากกันได้ ผมไม่เอามาปะปนกัน การตัดสินใจของผมในครั้งนี้ ตัดสินใจบนพื้นฐานความต้องการของผู้ถือหุ้นเป็นหลัก
ถ้าคุณชายต้องการแบบนั้น ฉันก็ไม่ขัดข้องค่ะ
ยังไงผมก็ขอให้คุณวิรงรองตั้งใจทำงานนะครับ และผมจะคอยชื่นชมผลงานของคุณ ผ่านการเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทเฟย์ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะครับ คุณวิรงรอง
ทีนี้ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าฉันไม่ได้พยายามบีบให้คุณชายลาออก แต่เขาเลือกเส้นทางเดินของเขาเอง ฉันก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกัน ฉันทำเพื่อคุณ ฉันทำเพื่อบริษัท น้อยไปอย่างนั้นเหรอฮะ คุณใจก้าว ฉันได้กว่ามันตรงไหน ฉันมีทุกอย่างที่มันไม่มี คุณมีวันนี้ได้ก็เพราะฉันแหละคุณชายเก้า คุณมันเป็นคนไม่สำนึกบุญคุณคน เข้ามาทำไม จะมาเยาะเย้ยฉันอย่างนั้นเหรอ
ทำไมคุณคิดแบบนั้น ถ้าจะมีใครสักคนที่เข้าใจคุณที่สุด คนคนนั้นก็น่าจะเป็นผมนะ
คุณจะเอายังไงกันแน่ ถ้าเกิดจะอยู่ข้างคุณชาย ก็เชิญคุณออกไปเลย เสียเวลาฉันจะทำงาน
ผมจะอยู่กับคุณ
ฉันจะเชื่อคุณได้ยังไง ปกตินี่เห็นคุณกับคุณชายเนี่ย ตายแทนกันได้เลยไม่ใช่หรอ
นั่นมาแต่ก่อน เดี๋ยวนี้คุณก็เห็นนี่ ผมก็เป็นได้แค่พนักงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ได้พิเศษไปกว่าใคร แต่ผมเลือกที่จะอยู่ข้างคุณ เพราะผมได้อะไรมากกว่า
แล้วฉันจะเชื่อคุณได้ยังไง
คุณไม่เชื่อ ผมก็ไม่ได้บังคับ ผมเองก็เบื่อการเป็น ลูกน้องเต็มทีแล้ว ผมอยากไปไกลกว่านี้ คุณเป็นคนบอกผมเองไม่ใช่หรอว่า คนเราทำได้ทุกอย่าง เพื่อการเอาตัวรอด
คุณนี่ ฉลาดกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลยนะตุล
รักเธอได้หรือเปล่าให้ฉันกี่คะแนนอยากมีเธอเป็นแฟนให้ทำยังไงก็จะ yes I do.